ตู้อบลมร้อน สิบสอง ชั้นที่จะส่งถึงกลุ่มสตรีเทศบาลตำบลถ้ำใหญ่นะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ สินค้าไปถึงแล้วต้องต่อเบรกเกอร์นะครับ ต้องต่อเข้าตูดเบรกเกอร์เท่านั้นนะครับ เพราะว่าใช้ไฟค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลย ด้านล่างสามารถประยุกต์ใช้ เตาแก๊สได้นะครับ สามารถประยุกต์ใช้เตาแก๊สได้เพราะว่ามีหัวเตามีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ได้เอาออกนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ เป็นระบบไฟฟ้านะครับ อพอหลังจากที่เราต่อเบรกเกอร์เรียบร้อยแล้ว พอมาถึงตัวนี้นะครับ มันจะมีเบรกเกอร์ซ่อนอยู่ข้างในนี้อีกตัวหนึ่งก็ขึ้นเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ พอเบรกเกอร์ตัวนี้ขึ้นปุ๊บเนี่ยไฟสีแดงด้านนอกจะขึ้นนะครับ นะฮะไฟสีแดงด้านนี้จะขึ้น พอไฟสีแดงด้านนี้ขึ้นปุ๊บคราวนี้เวลาเราจะทำงานเนี่ยก็ต้องเปิด นะครับสังเกตเห็นไฟไหมครับ อ่า ตัวที่สองเป็นตัวฮีตเตอร์นะครับ ตัวที่สามนี่เป็นตัวพัดลมนะครับ ระบบก็จะทำงาน เวลาเวลาทำงานเนี่ยไฟไฟมันก็จะขึ้นทีละตัวนะครับ เหมือนตัวนี้ตัวนี้เป็น power power ปุ๊บก็เปิดปุ๊บไฟมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้โชว์ ตัวนี้เป็นตัวตั้งความร้อนว่าเราจะเอาความร้อนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวตั้งเวลานะครับ ตั้งเวลามันก็จะมีหน่วยนะครับ H นี่เป็นชั่วโมง M นี้เป็นนาที S นี่เป็นเสี้ยวนาทีนะครับ ตั้ง ฝั่งนี้จะเป็นนาที แต่ถ้าว่าเราเราตั้งเป็นเน็ตนี่ก็จะเป็นชั่วโมงครับชั่วโมงสิบนาทีก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเวลาเราเปิดตัวพอเราเปิดสวิตช์ตัวที่สองคือตัวทำความร้อนหรือตัวฮีตเตอร์ปุ๊บไฟสีเขียวก็จะขึ้นเลยนะครับ อพอเราเปิดตัวที่สามปุ๊บ ตัวพัดลมก็จะทำงานนะครับ ไฟก็จะขึ้น ครับ แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเราเราใช้งานเสร็จเรียบร้อย ระบบมันตัดเวลาเราปิดก็ปิดปิดตัวนี้ก่อนนะครับ ปิดปุ๊บระบบก็จะตัดหมดเลยนะครับ ถ้าเวลามันตัดก่อนก็ให้กลับมาปิดหมดแล้วก็ค่อยเปิดใหม่นะครับ ไฟมันจะขึ้นไล่ไล่ตามระดับเลยนะครับ ก็ตั้งเรียบร้อย ติดขัดตรงไหนโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ เบอร์ผมอยู่ตรงนี้นะครับ